แล้ววันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะพามาดูการประกวดแข่งแต่งชุดคอสเพลย์นั่นเองค่ะทุกคน นี่วันนี้นะคะเรามีผู้ท้าชิง 3 คนค่ะ คือไมไมโทมัสและไอด้านะคะไอด้านะคะบอกว่าวันนี้เราจะมาเอาที่โหลกันนะคะ Lady and gentlemen welcome to การประกวดแต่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 ใครก็ไม่รู้นี่โหโทมัสลอยมาเลยทุกคนคิดว่าผีนะคะเนี่ยเขาบอกว่าอาเนียชอบกินถั่วโต้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะพามาดูการประกวดแข่งแต่งชุดคอสเพลย์นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแบบว่าน้องๆก็จะเตรียมตัวใด ๆ กันมานะคะ แบบแต่งเป็นชุดคอสเพลย์ใด ๆนะคะ หลังจากที่พี่ริต้านะคะได้ทำการประกวดมิสแกรนด์คิทแคทใช่ไหมคะ แล้วก็มีประกวดนางสงกรานต์ใช่ไหม วันนี้ก็มาถึงวันที่เรานะคะจะได้แต่งตัวชุดคอสเพลย์กันนะคะ ไม่รู้ว่าผู้สมัครเนี่ยจะมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปการไปได้เลยค่ะไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ ลงสมัครใช่ แล้วก็ใครจะเป็นผู้ดูบ้าง มาขึ้นมาครับ มา ตอนนี้ทุกคนขึ้นมาแล้ว เราไป ห้างสรรพสินค้ากันหรือเปล่า เฮ้ยน้องๆพาพี่ริต้าไปไหนอ่ะ อ้าว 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 เฮ้ย น้องทิ้งไว้กลางทางอย่างนี้เลยเหรอ อ้าวสายป่านบอกว่า FC พี่โทบัน ทำไมถึงจะต้อง <laughs> นั่งรถเล็กเล็กแบบเนี้ย อันนั้นเดินไปไหม มาเร็ว ไปค่ะ อุ้ย เรามีนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ลูกเจี๊ยบจะทำหน้าที่ขับรถให้เรานั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงห้างแล้วนะคะ เราจะไปดูเวทีเดิมของเรา เวทีเดิมจริงๆเลยนะคะ เราไม่เปลี่ยนเวทีกันบ้างเลยค่ะ รอ Brookhaven อัปเดตเวทีใหม่ให้เราละกันนะคะ นี่นะคะสำหรับผู้ดูนะคะ ก็จะมีน้องบัตเตอร์นะคะ น้องสายป่าน FC พี่โดบันนะคะ แล้วก็น้องลาล่า แล้วก็มีเป็น iPhone นะคะ iPhone นี่ แล้วก็มีชานี้เพื่อนไอด้านะคะ แล้วก็มินนี่นะคะ จะเป็นตากล้องค่ะ นี่ยูนิคอร์นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ ผู้ท้าชิงนะคะ ก็จะมีน้องอ้าว iPhone เป็นผู้ดูไม่ใช่เหรอลูก ผู้ท้าชิงนะคะ จะมีไมไมมีโทมัสนะคะ แล้วก็มีไอด้านั่นเอง เย้ อุ้ยมินนี่เขาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ภายในแว็บเดียว เขาดูเป็นตากล้องมืออาชีพมากๆเลยนะคะ มากๆเลย iPhone นะคะ ไม่ได้คอร์สก็จะเป็นผู้ดูให้เรานั่นเองนะคะ นี่วันนี้นะคะเรา มีผู้ท้าชิง3คนค่ะ คือไมไมโทมัสและไอด้านะคะเหมือนเรียงกันตามสูงสูงยังไงไม่รู้ทุกคนโทมัสอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แล้วไมไมกับไอด้าคือเหมือนแบบอันเนี้ยเป็นแบบเป็นบอสอะทุกคน แล้วไมไมกับไอด้าเป็นบอดี้การ์ดยังไงไม่รู้ ปกป้องบอสใดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะให้น้องทั้ง3คนเนี่ยไป เตรียมตัวนะคะ เปลี่ยนชุดเป็นชุดคอสเพลย์ได้เลยนะคะ เพื่อที่มาเดินแบบนะคะ แล้วก็จะให้คนทางบ้านเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วยโหวตนะคะ ว่าชอบชุดของใครนั่นเอง โอเค งั้นเราไปให้น้องๆนะคะ เขาไปกันเลยดีกว่า นี่แม่มาบอกวันนี้มาขายสวยนะคะ ไอด้าบอกว่าดีนับอึนจิทั้งหลาย อะไรคืออึนจิ แล้วโทมัสไม่พิมพ์อะไรหน่อยหรอ อ๋อ โทมัสบอกว่าหวัดดีครับ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ อาหวัดดีครับ ฉาอ๋อบอกว่าฉาหวัดดีครับนะคะ เราจะต้องอ่านตามที่น้องพิมพ์ด้วยนะคะ บอกว่าใคร FC now โหวตให้ด้วยนะ นี่พี่ริต้า อ่านตามที่น้องๆพิมพ์ทุกอย่างแบบเป๊ะๆตามฉันทลักษณ์เลยนะคะ ฉันทลักษณ์ โคตรภาษาไทยเลยทุกคน โอเค เราให้น้องนะคะ ไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า โอเค น้องๆไปแต่งตัวเลยมินนี่นะคะ ตากล้องสามารถ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้บัตเตอร์นะคะ บอกว่าสู้ๆนะฮาฟทุกคนนะคะอันนี้ก็ยังเป็น FC พี่โรบันอยู่ น้องๆเชิญไปแต่งตัวกันได้เลยเด้อ ตึงตึงอ้าวตากล้องไม่ตามมาถ่ายเหรอ อ๋อ นี่ตากล้องนะคะเขากำลังถ่ายผู้ดูทีละคนอยู่นะคะ แทนที่จะไปถ่ายเขาแต่งตัวกันนะคะนี่ โอ๊ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วนี่ ไอด้านะคะ น่าจะคอสเป็นอะไรเนี่ย คอสเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้คือโทบันคอสแล้วเหรอ อันนี้น่าจะคอสแล้วนะ คอสเป็น ลูกเจี๊ยบเหรอ ใช่ไหมเขาเป็นลูกเจี๊ยบแน่เลย แล้วไม้ไม้คอสเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรารอไม้ไม้นี่ไง ในที่สุดนะคะตากล้องก็รู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าจะต้องเข้ามาในห้องแต่งตัวนี้นะคะ น่าจะเหลือไม้ไม้ไหมไม้ไม้คอสเป็นอะไรครับหรืออันนี้คือเสร็จแล้ว <laughs> อ๋อไม้ไม้นะคะ บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานทำไมเขาว่าขอเวลาอีกไม่นานมันมีทำนองด้วยทุกคน ได้ค่ะได้ไม้ไม้นะคะ บอกว่าแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เอ๊ะ ไอด้านะคะ หลังจากที่รอเพื่อนๆนะคะเพราะไม่มีอะไรทำล่าสุดนะคะ ก็เริ่มเอาไม้ม็อบมาถูพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อโทมัสนะคะ เล่นโทรศัพท์รอค่ะ เพราะว่าไม้ไม้รอนานมากเลยนะอ๋อตากล้องนะคะ บอกว่า นี่ไง นี่ไม้ไม้เสร็จแล้วนะเฮ้ยเหมือนแต่งตัวเหมือนบาร์บี้สักตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคนเฮ้ยนี่ไงโทบันก็แต่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เป็นลูกเจี๊ยบน้อยนะคะ ลูกเจี๊ยบน้อยนะคะ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้ว โอเค งั้นเราไป เริ่มเดินแบบกันเลยดีกว่าไหมใช่ เราจะต้องโชว์ตัวทีละคนนะคะ โอเค ไอด้านะคะ บอกว่าวันนี้เราจะมาเอาที่โหลกันนะคะ บ้าบอไอด้าไม่ที่โหลหรอกไอด้า FC เยอะโอเคตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่า3คนนั้นจะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูทางฝั่งของคุณผู้ชมกันบ้างเลย มินี่บอกว่าเข้าไปถ่ายได้ไหมฮ่าฮ่าไม่ได้ไม่เป็นไรได้ค่ะอ่ะทางฝั่งของคนดูนะคะลาล่าก็ส่งเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็สายป่านก็ FC พี่โทมัสสู้ๆนะคะทุกคนจากบัตเตอร์นะคะทางนี้ก็พี่ไอด้าสู้ๆนะจากชานี้นะคะเขาเป็นเพื่อนกันนะคะก็ FC กันเฮ้ยไม่มีใคร FC ไมไมเหรอ iPhone จังหวะนี้ iPhone ต้องเชียร์ไมไมแล้วนะเฮ้ยไมไมไม่มี FC เหรอเนี่ยนั้นพี่ลิต้าเชียร์ให้ FC พี่ไมไมงับไมไมนักรีวิวโอเคงั้นเรานะคะเริ่มให้น้องๆออกมากันเลยดีกว่านี่เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะต้องทำให้เป็นหลักการแป๊บนึงนะริต้าขอไปดูข้างในก่อน เดี๋ยวมินนี่ต้องเข้ามาถ่ายถึงขนาดนี้เหรอขนาดนี้นะคะน้องๆทั้ง3คนเนี่ยเขาก็พร้อมกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวพี่ริต้าจะประกาศอย่างเป็นทางการด้วยการถือไมค์ Lady and gentlemen welcome to การประกวดหา คนชนะนะคะทำไมเราเปลี่ยนไทยกับอังกฤษง่ายจัง เรานะคะกำลังจะมาหาคนที่ชนะในการประกวดแต่งชุดคอสเพลย์กันนั่นเองค่ะขอเสียงตบมือให้ผู้แข่งขันทั้ง3คนด้วยค่ะเฮ้ ทำไมรู้สึกว่ามีคนดูมาเพิ่มอ๋อโทบัน อ๋อผู้แข่งขันคือโทมัสนะคะแต่ผู้ดูคือโทบันโอเคแล้วในขณะนี้นะคะก็เป็นอันสมควรแล้วที่เราจะได้ดูโชว์จาก อะไรนะผู้ เข้าแข่งขันทั้ง3คนขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนออกมาเดินโชว์โฉมณบัดนี้ตบมือ มาเลยแต่ คนแรกนะคะโทมัสนี่ดูตากล้องเราทำงานดีมากเลย EP ที่แล้วนะคะเทนนิสเป็นตากล้องแต่ครั้งนี้นะคะโทมัสเป็นตากล้องนั่นเองมีคนเอาดอกไม้มาให้พี่ต้าด้วยใครก็ไม่รู้นี่โหโทมัสลอยมาเลยทุกคนคิดว่าผีนะคะเนี่ยเขาบอกว่าอาเนียชอบกินถั่วต้มแต่อาถั่วต้มชอบกินอาเนีย ขอบคุณ มีการมากระโดดตบนะคะแบบว่าเป็นสโลแกนนะคะของอาเนียว่าเราจะต้องออกกำลังกายธรรมดาตึงๆนะคะทุกคนนะคะ เขาบอกว่าเราคอสเป็นอาเนีย Spy Family งับนะคะก็ใครที่ชอบนะคะใครที่ชอบอาเนียของโทมัสเนี่ยก็ ช่วยโหวตให้น้องด้วยนะคะ ตบมือให้น้องด้วย นี่หุยตอนนี้คนดูเต็มๆแล้วนะคะเนี่ยเขาบอกฝากโหวตให้เราด้วยนะโอเคอย่าลืมโหวตให้น้องโทมัสกันเยอะๆด้วยนะคะนี่มีท่าโพสสุดท้ายด้วยนะคะนี่มีท่ายากเขาเยอะนะคะเนี่ยไม่รู้จะโพสอีก5 นาทีหรือเปล่าอาแห่นะคะอาแห่พี่ลิต้ากำลังโพสตามอยู่ไม่ไม่นะคะไม่ไม่มาแล้ว มาแล้ว นี่ดูแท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 แต่โหมินนี่ทำงานได้ดีมากเขาว่าสวัสดีพี่ริต้าและคนดูทุกคนนะคะ นี่ไมไมเดินสวยออกมาเลยรอบนี้ไมไมต้องชนะแล้วหรือเปล่าหลังจากที่ครั้งที่แล้วไมไมได้ที่2ใช่ไหมมิสแกน โหนี่โทบันบอกว่าโทบันสู้ๆนะคะ อะไรอันนี้คือเชียร์ตัวเองเหรองงมากโทบันบอกโทบันสู้ๆนะคะ FC พี่ไมไมครับนี่บัตเตอร์มี FC แล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไมไมมี FC เป็นน้องบัตเตอร์นะคะ และอันนี้ก็คือสายป่านเชียร์โทมัสนะคะลาล่าบอก FC ทุกคนนะคะชานี้เป็น FC พี่ไอด้านั่นเองเขาบอกว่าวันนี้แต่งเป็นบาร์บี้เรื่องโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงนะ นี่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ใครที่ชอบการแต่งคอสเพลย์ของไมไมนะคะ ก็สามารถโหวตได้ใต้คอมเมนต์ให้เลยนะคะโหวตพี่ไมไมเยอะๆนะ มีการโพสท่าใดๆ แล้วก็ลอยกลับไปน้องน้องสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ iPhone นะคะ เห็นทุกคนชูป้ายกัน iPhone เริ่มไม่อยากยอมแพ้แล้วนะคะ ก็เลยพยายามจะพิมพ์ข้อความนะคะ ไม่รู้จะเป็น FC ใครนะคะ คนต่อไปใครนี่ ไอด้านี่ <laughs> ไอด้าคุณนะคะ อันนี้คือแต่งคอสเพลย์แล้วใช่ไหมคะ นี่อันนี้ก็เป็นคอสเพลย์อย่างหนึ่งนะคะทุกคน คอสเพลย์ฟรีนะคะ ในแบบ Brookhaven ทุกคนก็สามารถแต่งได้นะคะ นี่ มีการโพสท่ากรุบกริบด้วย ไหนไอด้าจะบอกว่าอะไร เขาบอกว่าดีฮะเจ้ามนุษย์ไดโนเสาร์น่ารักมุย น่ารักมากๆเลยพี่ริต้าชอบหน้าไอด้ามากเลยหน้าไอด้าดูแบบน่ารักตะมูตะมีมากเลยเห็นแล้วจะร้องไห้นะคะทุกคน เขาบอกว่าผมคอสเพลย์ ไดโนเสาร์ฮับนี่นี่นี่เด้อไอโฟนบอกว่าสู้ๆนะทุกคนนะคะ นี่ ตอนนี้ทุกคนมีป้ายไฟของตัวเองเขาบอกว่าไอด้าบอกว่าโหวตผมกันมาเยอะๆนะ โอเค ใครนะคะที่ชอบคอสเพลย์ไดโนเสาร์ของไอด้าเนี่ยก็สามารถโหวตน้องไอด้าในใต้คอมเมนต์ได้นะคะโหวตให้น้องเยอะๆนะเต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 นี่นี่นี่ลาล่าบอกว่าน่ารักมาก ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้เดินโชว์โฉมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะให้น้องๆเนี่ยเดินโชว์โฉมกันแบบทีมนะคะสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะให้น้องๆทั้ง3คนเนี่ยออกมาเดินโชว์โฉมพร้อมกันสักครั้งหนึ่งละกันนะคะ ก่อนจากกันไป ดูนี้โทบันบอกว่า วายพี่โนมัสน่ารักมากเลยมากมากเธอนะคะ โทบัสสู้ๆค่ะโทบันนี่ไม่ใช่โทบัส พี่ไอด้าสู้ๆนะสู้ๆนะทุกคนนี่กำลังเก็บภาพนะคะ เหมือนที่มินนี่เก็บภาพอยู่ FC พี่ไอด้า FC พี่โทมัส FC พี่ไม้ไม้ค่ะ ทุกคนต่างมี FC โอเค เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ จะให้น้องๆนะคะ ออกมาเดินโชว์โฉมให้ดูกันอีกสักรอบนึงนะ มา นี่ค่ะ เริ่มจากน้องโทมัสดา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  เดี๋ยว น้องๆเดินกันแปลกๆแทแทดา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 พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเว้นไว้เตะฟุตบอลนะ ตลกจัง โทมัสไมไมแล้วก็ไอด้านั่นเองนะ ก็บวชให้น้องๆกันเยอะๆด้วยนะคะ นี่นะคะ คนแรกก็คือไอด้านั่นเอง คนต่อไปโทมัสนะคะ และคนสุดท้ายก็คือไมไมไม่เดินมาเหรอลูก อ๋อเมื่อสงสัยเมื่อกี้ผิดคิวนิดหน่อยนะคะไมไมเฮ้ย แล้วคนนี้เธอคือใครเนี่ย โทบันนะคะ บอกว่าชอบกินถั่วต้มนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเทนนิสนะคะ ที่ยังแต่งชุดของคลิปที่แล้วอยู่นะคะ ยังไม่จบเลยนะเฮ้ย มีการโชว์ตีลังกาม้วนไปรอบนึงค่ะทุกคน อันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะคะ ของนักแต่งคอสเพลย์ของเรานะคะว้ากนะคะไอด้าเริ่มกรี๊ดแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็โชว์เต้นไปอีกสักหนึ่งแมตช์นะคะ ทุกคนแลดูมีความสามารถพิเศษ ตอนนี้นะคะมินนี่จับภาพหมดเลยนะคะ ที่ผู้เข้าประกวดของเรานะคะ ได้ทำการเต้น B-boy นะคะ โชว์สลอยกอยสมอยตอยปื้อกันมาหนึ่งยกนะคะ ทุกคนสนุกไหมเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขออ่านหน่อยบอกว่าพี่โทบันน่ารักนะคะ พี่ลิต้าแบบปลื้มใจในตากล้องของพี่ลิต้าว่าดูตากล้องอย่างเล่นใหญ่มากเลยทุกคน เพื่อคุณภาพกล้องที่สวยงามนะคะเขาบอกน้องเทนนิสแวะเข้ามาเฉยๆนะคะอันนี้ <laughs> ทุกคนดูท่าเต้นของแต่ละคนนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคะแนนพิเศษนะคะ ใครชอบท่าเต้นของใครก็สามารถโหวตให้คนนั้นได้เด้อเขาบอกว่าไอด้าบอกว่าอยากโนหนึ่งบ้างอ่ะ นี่โทมัสนะคะ เคยเป็นที่หนึ่งมาแล้วนะ <laughs> ยังรู้สีหน้าของแต่ละคน ไมไมก็ยังไม่เคยเป็นที่หนึ่งนะคะ ก็ฝากไมไมโทมัสแล้วก็ไอด้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆทุกคนด้วยเด้อแล้วใครเล่นกีตาร์เนี่ยสู้ๆนะทุกคนน้องเทนดินนะคะ เล่นกีตาร์ประกอบเพลงให้ทั้ง3คนนี้เต้นนั่นเองนะโหวตกันมาเยอะๆนะ FC พี่ไมไมนะครับขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาจัดการแข่งขันประกวดชุดคอสเพลย์นั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะ เพื่อที่ได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story IG จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้น้องๆทั้ง 3 คนด้วยนะคะไมไมโทมัสแล้วก็ไอด้านะคะ ชอบใครรักใครก็โหวตคนนั้นได้เลยนะทางใต้คอมเมนต์นั่นเอง โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย